สวัสดีค่ะ ก็กลับมาพ้อกับข่าวพยากรณ์อากาศ
อากาศจากศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนนะครับ
สวัสดีครับพ้อกับข่าวพยากรณ์อากาศนะครับจากศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนจังหวัดขอนแก่นนะครับประจำวันจันทร์ที่ หก มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับกับผมนายพีระเดช ศรีกระเดืองนะครับมื้อนี้นะครับบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนของเฮานะครับก็ยังคงมีฝนหรือฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นได้นะครับแล้วก็มีฝนตกหนักได้บางแห่งนะครับส่วนมากก็ทางตอนบนๆของภาคนะครับบ่ว่าจะเป็นทางจังหวัดหนองคาย บึงกาฬ สกลนคร นครพนม หรือจังหวัดอุดรธานีนะครับก็เนื่องมาจากว่า มรสุมตะวันตกเฉียงใต้นะครับกำลังปานกลางก็ยังคงพัดปกคลุมบริเวณประเทศไทยของเฮาอยู่นะครับแล้วก็มีหย่อมความกดอากาศต่ำนะครับ ก็อยู่บริเวณประเทศเวียดนามตอนบนแล้วก็บริเวณอ่าวตังเกียนะครับก็เลยเฮ็ดให้ทางตอนบนๆของภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนของเฮานะครับมีฝนหรือฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นได้อยู่นะครับ เอามาเบิ่งภาพถ่ายดาวเทียมนะครับก็จะเห็นว่าเมฆที่ปกคลุมนะครับก็หลายนะครับอยู่ทางตอนบนๆนะครับซึ่งอยู่ใกล้ๆตัวหย่อมความกดอากาศต่ำตัวนั้นนั่นเองนะครับซึ่งเมฆที่เกิดขึ้นก็เป็นเมฆฝนแล้วนะครับก็สามารถตรวจสอบฝนได้จากเรดาร์ตรวจอากาศของจังหวัดขอนแก่นนะครับก็ตรวจพบกลุ่มฝนกำลังเล็กน้อยถึงปานกลางนะครับบ่ว่าจะเป็นทาง จังหวัดหนองบัวลำภูอุดรธานี บึงกาฬสกลนครนครพนมก็มีให้เห็นนะครับเช่นเดียวกันกับเรดาร์ของสกลนครนะครับก็ตรวจพบกลุ่มฝนกำลัง เล็กน้อยจนถึง กำลังหนักนะครับมีหนักเป็นบางแห่งนะครับบ่ว่าจะเป็นทางจังหวัดบึงกาฬนะครับสกลนครนครพนมแล้วก็จังหวัดอุดรธานีนะครับ คาดหมายลักษณะอากาศมื้อนี้นะครับบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนของเฮานะครับก็มีฝนหรือฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นได้ร้อยละสี่สิบของพื้นที่แล้วก็มีฝนตกหนักบางแห่งได้นำนะครับส่วนมากก็ทางตอนบนๆของภาคนะครับบ่ว่าจะเป็นทาง จังหวัดอุดรธานีหนองคายบึงกาฬสกลนครแล้วก็จังหวัดนครพนมนะครับคาดหมายอุณหภูมิสูงสุดบ่ายมื้อนี้นะครับก็อยู่ที่ สามสิบสามถึงสามสิบหก องศาเซลเซียสนะครับสำหรับอุณหภูมิต่ำสุดมื้ออื่นเช้าก็ยังทรงๆอยู่ส่ำมื้อเช้านี่แหละครับอยู่ที่ ยี่สิบสามถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียสนะครับซึ่งในช่วงนี้นะครับ ฝนตลอดสัปดาห์นะครับคาดว่าก็ มื้อนี้ก็ยังคงมีร้อยละสี่สิบของพื้นที่แต่คาดว่ามื้ออื่นเป็นต้นไปนะครับวันที่เจ็ดนะครับตลอดสัปดาห์ก็คาดว่าฝนจะเพิ่มมากขึ้นนะครับร้อยละหกสิบถึงเจ็ดสิบของพื้นที่ได้นะครับแล้วก็อาจจะน้อยลงในช่วงปลายสัปดาห์นะครับในช่วงวัน ศุกร์วันเสาร์อาจจะเหลือร้อยละสี่สิบของพื้นที่ได้นะครับ ก็ฝากเตือนพี่น้องประชาชนนะครับรวมทั้งเกษตรกรนะครับที่ ช่วงช่วงนี้นะครับฝนก็ยังคงมีตกต่อเนื่องอยู่นะครับก็พยายาม หลีกเลี่ยงการอยู่ในที่โล่งแจ้งนะครับในขณะเกิดฝนฟ้าคะนองนะครับอาจจะมีลมกระโชกแรงเกิดขึ้นได้ในบางพื้นที่นะครับสำหรับพื้นที่ที่มีฝนตกหนักนะครับพื้นที่เกษตรกรรมของเฮานะครับอาจจะมีน้ำท่วมขังเกิดขึ้นได้ก็ขอให้พี่น้องเกษตรกรเร่งระบายน้ำออกจากพื้นที่ที่เกิดจากเกิดน้ำท่วมขังเพื่อป้องกันพืชผลทางการเกษตรของเราเสียหายได้นะครับกลับมาพ้อกับข่าวพยากรณ์อากาศได้ใหม่นะครับสำหรับมื้อนี้สวัสดีครับ
กรมอุตุนิยมวิทยาได้พัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงาน เพื่อให้บริการในรูปแบบดิจิทัล เพิ่มขีดความสามารถในการตรวจเฝ้าระวังพยากรณ์อากาศ แจ้งเตือนภัยธรรมชาติล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่ แจ้งข่าวฉับไว ใส่ใจปวงชน